ครับวันนี้ก็มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับจัดโครงการธนาคารกีฬาสัญจรและในโอกาสนั้นเป็นมหามงคลที่สมเด็จพระพันปีหลวงได้ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ เก้าสิบ พรรษาด้วยกีฬาโครงการกีฬาธนาคารกีฬาสัญจรได้จัดขึ้นทุกปีแล้วครับแต่ในปีนี้ก็คงเช่นเดียวกันก็ได้มีท่านผู้ปกครองจากหลายจังหวัดด้วยกันรวมถึงในกรุงเทพมหานครส่งลูกหลานมาที่จะมาเรียนทักษะการกีฬาเดาช่วงที่ด้านฟุตบอลกับผู้ฝึกสอนที่เรามีความภาคภูมิใจมากว่าได้รับความกรุณาจากอดีตนักกีฬาทีมชาติหลายท่านด้วยกันทุกท่านเลยได้กรุณาเข้ามาช่วยเพื่อจะให้ทักษะการกีฬากับเยาวชนของเราในครั้งนี้ สนับสนุนจากอีกหลายสมาคมนะครับซึ่งเราเรียกว่าเป็นภาคีเครือข่ายรวมถึงบริษัทที่จัดการการกีฬาทั้งหลายด้วยก็ต้องขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ทำให้กิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นกับเยาวชนของเราอันจะทำให้เขาได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในขณะเดียวกันก็มีความตั้งใจจริงที่จะเป็นนักกีฬาเออต่อไปในอนาคตเชื่อแน่ว่าทักษะที่ได้นั้นจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับนักเรียนทุกคนในโอกาสนี้ครับ
กีฬาฟุตบอลเป็นหนึ่งในกีฬามหาชนที่สังคมไทยโดยเฉพาะเด็กๆนั้นให้ความสำคัญและก็สนใจในการจะเข้าร่วมมากมาย มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตโดยศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์จึงจัดตั้งโครงการธนาคารกีฬาขึ้น ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะส่งเสริมสนับสนุนในการพัฒนาและต่อยอดให้กับเด็กเพื่อเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติในอนาคต โครงการธนาคารกีฬาสัญจรหรือว่าคลินิกฟุตบอลเป็นหนึ่งในมิติที่ศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์ให้ความสำคัญในการจะมีการส่งเสริมเด็กและเยาวชนไทยทั่วประเทศ ให้มีการเข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆในปีนี้เป็นปีสำคัญเป็นปีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติ เก้าสิบ พรรษาสมเด็จพระพันปีหลวงทางมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตโดยศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์จึงจัดโครงการธนาคารกีฬาสัญจรขึ้น ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนนะครับเหนือสิ่งใดคือผู้ปกครองนักเรียนและโค้ชที่เข้ามามีส่วนร่วม ที่สำคัญก็คือภาคีทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐเอกชนตลอดจนสื่อมวลชนนั่นคือหนึ่งในภาคีที่มีส่วนร่วมกับโครงการทั้งสิ้นครับขอบคุณครับ